สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่กับช่องตาล Official นะครับ วันนี้ก็จะมาดูข้าว79นะครับ ตอนนี้อายุข้าวก็อยู่ประมาณ2 เดือนกว่าแล้วครับ มาชมกันเลยครับผม ก็ กำลังปล่อยน้ำทิ้งแล้วครับ ให้ ดินมันแตกระแหงครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับผม นี่ข้าวหลังบ้านผมเองครับ79แตกกอดีอยู่ครับผม กอใหญ่ดี ก็มีหญ้านิดหน่อยครับ หญ้าข้าวนก มาชมครับ มันก็เริ่มมีหนอนหมุนใบเริ่มลงแล้วครับ ต้องเตรียมฉีดยาอีกรอบครับ นี่ครับ ดูกันเต็มที่เลย ข้าวก็งามอยู่ครับ งามดีครับผม หญ้า ในเมืองก็มีปลาอยู่ครับนิดหน่อย ปลานิลปลาช่อน เดินถึง ข้างหลังกันเลยครับ นี่ก็ขอ79นะครับ มึงซักทำไร อ๋อ <laughs> น้ำถึงไหนแล้วอะ ทั่วแล้ว เดินดูข้าวหน่อย <laughs> นี่ก็มาดูข้าว โอ้ย กอใหญ่ดีครับ นี่ก็มีหญ้าอยู่ต้องถอน หญ้าเนี่ยหญ้า แอบแฝงครับ หญ้า ต้องถอนอย่างเดียว ตัวการเนี่ย ให้ปลากิน ข้าวมันก็เหมือนเริ่มเรื่องแล้วมันเรื่อง ขาด สารอาหารแล้วเดี๋ยวต้องหว่านปุ๋ยรอบสอง ข้าวมันเริ่ม ออกเหลืองๆแล้วครับ นี่บางจุดก็ต้องซ่อมเอาเองครับผม บางจุดก็ต้องซ่อมเอาเอง บางที นกกินไปเยอะครับ พวกข้างๆนี้ผมก็ต้องซ่อมเอง เพราะว่าให้มันเต็มคันนา เต็มที่นาเราจะได้ข้าวได้เยอะๆหน่อย นี่ครับ กอใหญ่ใหญ่ๆนี่ผมไปถอนตรงนี้หน่อย เอาดีครับ เอาดีด ต้องถอนออกครับไม่ถอนไม่ได้ เขาดีดตัวการเลย เดี๋ยวผมเดินถอน ไอ้ หญ้าเข้านกหน่อย มันไม่ไหว งั้นเดี๋ยวมัน ตอนเกี่ยวข้าวมันร่วงเยอะ เหนียว เหนียว เด็ดรวงออกหน่อย เนี่ยรวงเนี่ยเม็ดมันเป็นร้อยเลยครับแบบเนี้ยอย่างนี้มันร่วง เดี๋ยวกระจายเต็มนาหมดครับ ต้องถอน เดินเก็บ โอ้โหชัวเลย มันไม่ไหว ขึ้นตาย ต้องเก็บรวงหญ้าเข้านก รวงหนึ่งนี้ไม่ต่ำกว่า100 เมตรครับ ผมบอกเลย เก็บให้หมด มันไม่ไหวครับท่านผู้ชม ขึ้นระเบิดระเบ้อ นี่ครับเป็นพันเม็ดนะครับอย่างนี้ ไม่ไหวจริงๆครับ ให้ปลากิน ก็เดินดูข้างเก็บรองเท้าก่อน ระดับข้าวก็ดีอยู่ครับ ก็ถือว่าได้ ก็ดีเลยอะครับ ไม่ถึงกับหญ้าเยอะมาก นี่ครับ โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามช่องตาล Official ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ